ริงเนาะ เออแต่บุ๋มถ้าบุ๋มไม่ได้เข้ากล่องคุณแม่เนี่ย <laughs> บุ๋มตุยถ้ากินแต่มาม่าในทุกวันเนี่ยบุ๋มตุย อืม พี่คิดดูบุ๋มกลับมาเย็นขนาดนี้ผมจะเอาแรงที่ไหนไปทำกับข้าว กลับมาอาบน้ำกินข้าวนอน ก็ตื่นตีสามครึ่งเนาะอืมงั้นทำงานวันละสิบกว่าชั่วโมง จบข่าวเลยชีวิตนี้ <laughs> หมดเวลา เออไม่ได้ทำกับข้าวมาหลายวันแล้วเนี่ย อาศัยกับข้าวคุณแม่แม่ญี่ปุ่นอุ้ยก็ดีนะผมก็ดีใจนะที่เขารักและเอ็นดูผมเนาะ อืมดีใจมากเลย <laughs> เอ้ยถ้าไม่ได้ข้าวคุณแม่คุณแม่นี่ก็แย่ เออแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดู เขาเขา กล้วย เขาให้ บุ๋มไปซื้อกับข้าวมาเอาไงวะ ต้องเอาโทรศัพท์ลงแล้วกลับกล้องงูค่ะ <laughs> นี่ให้ดู นี่ ผมอยากกินนึ่งปลาแล้วทีเนี้ยผมไม่มันไม่มีแต่ผมอยากกินปลาตัวใหญ่ๆมันไม่มีมันมีแต่ปลาเท่าสามนิ้วเอามานึ่งน่าอร่อย ไอ้เนี่ยก็เลยไปซื้อข้าวมาแล้วนี่ กล้วยดิบ มันเหลือจากไอ้ที่เขาตัดออกจากหวีไง คือ อ่ามันเศษอ่ะเออมันเป็นเศษเขาเขาก็ไม่เอา อีกสองสามวันมันก็สุก ทีนี้ผมก็หอบแล้วหอบมาเลยนี่แอปเปิลแอปเปิลลูกดีๆลูกสวยๆคือมันเหลือ มันเหลือ มันไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยนะ เออ มันเหลือไง ผมเอาแม่งหมดเลยสนใจนี่ไงคือกำไรของเรา แล้วซื้อไข่มาสองแพ็คคุณเด้อคุณเด้อ ตุนไข่เนี่ย นี่กระเทียม ไอ้นี่ก็ได้มาหัวเดียวแครอทแครอทหัวนึง เนี่ยได้แอปเปิลมาสามลูกเห็นไหมเนี่ย หอบมาแล้วนี่กล้วยได้มาเยอะแยะเลยเห็นไหมเนี่ย ขุนมีแต่กล้วยข้างล่างมีแต่กล้วย ได้มาหน้าสามหวีอยู่มั้งเนี่ย <laughs> สนใจ นี่แหละคือเขาเรียกอะไรนะ ค่าเหนื่อยของเรา <laughs> โอ้ย สะใจ สนใจเมื่อวานเมื่อวานผมหอบมาได้หน่อยหนึ่งอืม หอบหอบมันละมา หอบไปแล้วก็ไปแจกเขา หอบมาสองวันไปแจกสนใจ ช่วยไม่ได้ คือค่าเขาเรียกอะไรนะค่าตอบแทนใช่ไหม นิดๆหน่อยๆเราก็ต้องเอาไว้ก่อนเออ เดี๋ยวมันจะขาดทุน ไอเนี้ยแรง คือเขาเรียกอะไรค่าแรงพิเศษ เอามาเผื่อแผ่คนอื่น ส่วนเราช่างแม่ง เอาให้มันแบบว่า เอาให้คุ้ม ไม่ได้ เสียเปรียบ ถ้าไม่ได้เลยมาเลยเสียเปรียบ วันไหนของเยอะต้องของเยอะ หอบไป นี่แจก <laughs> แจกบ้านทุกหลัง อืม ใครอยากได้ แจกค่ะ เขา แล้วพี่รู้ไหม ไอ้คนญี่ปุ่นพอได้ปุ๊บ เขาก็ไปหาซื้อไอ้นั่นมาแทนสาซื้อไอ้นี่มาแทน ค่อยก็ไม่ถูก ไม่ไม่สะดวกกิน อ่า มันเยอะไปก็ห่อไปค่ะ ไปที่โรงงาน เอาไปแบ่งคุณป้าป้า ทั้งหลายกินต่อ เห็นไหม อืมอันนี้สงส์ จำเถอะเหนื่อยก็ช่างมัน เราเราได้บุญ ถือว่าอย่างนี้ โอเคนะคะพี่พี่ขาบ่นมาเรียบร้อยแล้วว่าจะพูดเรื่องทหารสักหน่อยก็พอเลย ไอชีวิตเนี่ยเอาตัวเองไว้ก่อน บ่นเรื่องงานให้พอ ให้พอหายเหนื่อย <laughs> ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากมายนะที่เข้ามาอ่า รับชม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเนาะขอบคุณพี่มู่ขอบพระคุณพี่อาจารีขอบพระคุณ ที่แล้วแต่นะมีพี่ๆคอมเมนต์อยู่แค่นี้แหละ เออ แล้วก็หวังว่าพี่สิริคุณแม่สุมนคุณแม่พเยาเออจะเข้ามาดูย้อนหลังนะคะ <laughs> จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย อืม ค่ะขอบคุณทุกท่านมากมายนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญชีวิตหวังสิ่งใดขอให้ได้สมมาตรปรารถนาทุกประการนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง นะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหายโรคหายภัยด้วยค่ะเด้อ พี่ติ๊กกี้ด้วยลืม เออ ลืมพี่ติ๊กกี้คนหนึ่งไปได้ไงวะ เออ ประธานเราพี่บีหายจ้อยหายจ้อย อืม โอเคนะคะพี่พี่ขาผมไปพักผ่อนก่อนเนาะขอบคุณมากมายเลยค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ ตาจะปิด หิว หิวเขามันยัง